เก๋ไก๋สไลเดอร์ เปิดทาง ผลักดัน อาร์บี เป็นนายแบบเต็มตัว เก๋ไก๋สไลเดอร์เปิดทางผลักดันอาร์บีเป็นนายแบบเต็มตัวสร้างกระแสซัพพอร์ตสุดอบอุ่นทั่วโซเชียล กลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลอีกครั้งเมื่อ เก๋ไก๋สไลเดอร์หรือนางสาวนิดาสว่างสุขยูทูบเบอร์หญิงอันดับต้นๆของประเทศไทยที่มีผู้ติดตามบน YouTube มากกว่า 15 ล้านคนได้ออกมาผลักดันและให้การสนับสนุนเต็มที่แก่อาร์บีแฟนหนุ่มคนสนิทที่กำลังก้าวเข้าสู่วงการนายแบบหน้าใหม่ จากเบื้องหลัง YouTube สู่เบื้องหน้ารันเวย์ ตามรายงานจากแหล่งข่าววงในระบุว่าทั้งคู่ได้ร่วมกันวางแผนโปรเจกต์แฟชั่นเซ็ตสุด Exclusive ซึ่งจะเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube และโซเชียลมีเดียเร็วๆนี้ โดยเก๋ไก๋รับหน้าที่เป็น Creative Director ของโปรเจกต์ดูแลการจัดองค์ประกอบศิลป์คอนเซปต์การถ่ายภาพไปจนถึงการคัดเลือกชุดและโลเคชั่นด้วยตัวเอง ภาพเบื้องหลังที่ถูกปล่อยออกมาทางอินสตาแกรมและ TikTok ของทั้งสองคนแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเก๋ไก๋ในการปั้น อาร์บี ให้กลายเป็นนายแบบมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำเรื่องโพสท่าบุคลิกภาพหรือแม้แต่การฝึกเดินแบบเบื้องต้น คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ ข้อความหนึ่งจากโพสต์ของเก๋ไก๋ที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ ทุกคนมีศักยภาพในแบบของตัวเองแค่ต้องมีคนที่เชื่อในเขาและฉันเชื่อว่า อาร์บี จะไปได้ไกลในเส้นทางนี้ ประโยคดังกล่าวกลายเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนคลับมากมาย โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังค้นหาเป้าหมายของตัวเองหลายคนแชร์โพสต์นี้พร้อมข้อความให้กำลังใจตัวเองและคนรอบข้างจน #อาร์บีนายแบบใหม่เก๋ไก๋ซัพพอร์ตขึ้นเทรนด์บนทวิตเตอร์ในเวลาไม่นาน แฟนคลับซัพพอร์ตเต็มที่ บนโลกออนไลน์มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเก๋ไก๋ว่าเป็นตัวอย่างของคนที่พร้อมดันคนรอบข้างให้ประสบความสำเร็จซึ่งไม่ใช่แค่การช่วยในเชิงคำพูดแต่ลงมือทำจริงในทุกขั้นตอนทั้งยังมีคอมเมนต์หนึ่งที่ถูกกดไลค์สูงสุดใน TikTok ระบุว่า เก๋ไก๋ไม่ได้แค่เป็นยูทูบเบอร์แล้วนะเธอคืออินฟลูเอนเซอร์ที่แท้จริงเพราะเธอใช้พลังของตัวเองผลักดันคนอื่นให้เติบโต โอกาสใหม่ในวงการแฟชั่น แหล่งข่าววงในยังเผยว่ามีเอเจนซี่แฟชั่นรายหนึ่งให้ความสนใจติดต่อ อาร์บี เข้าร่วมแคมเปญโฆษณาเสื้อผ้าแบรนด์ท้องถิ่นในช่วงกลางปีนี้ ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญของนายแบบหน้าใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเส้นทาง